สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนการใช้ ตัวมือถือสั่งงานถ่ายรูปนะครับคือการใช้รีโมทเป็นมือถือนะครับ สำหรับกล้องตัว Sony ZV-E10 หรือ ZV-E10 แล้วแต่จะเรียกนะครับ อ้าวมานะครับแอปที่เราใช้ก็คือตัว Image App นะครับ ตัวกล้องเนี่ยแนะนำก่อนที่จะใช้แอปตัวนี้นะครับก็คือให้กดเมนูไปหนึ่งครั้ง นะครับเลือกที่การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะครับแล้วก็ เลือกที่ตรงตั้งค่าถ่ายแบบรีโมทนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่เลือกเนี่ยมันจะถูกตั้งมาที่2เมกอย่างนี้นะครับแล้วก็มันจะเก็บทั้งสมาร์ทโฟนและตัวกล้อง คือเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันเก็บที่สมาร์ทโฟนเท่านั้นถ้าเก็บสมาร์ทโฟนนั้นก็คือถ่ายแล้วมันจะไม่บันทึกเข้าไปในกล้องนะครับบันทึกไปใน memory กล้องก็เข้าสมาร์ทโฟนข้อดีก็ คุณจะไปใช้งานโซเชียลมีเดียคุณจะไปส่งรูปอะไรคุณไม่ต้องมานั่ง ส่งรูปทีหลังนะครับแต่ข้อเสียก็คือมันก็ต้องมีหน่วงเวลาเพราะว่ามันก็จะต้อง ทำงานในการส่งข้อมูลก่อนแล้วที่คุณใช้ถ่ายต่อได้ นะครับ แต่ถ้าคุณทำอันอย่างมันก็จะ มีรูปอันนึงไฟล์อันนึงเก็บไว้ในตัว memory กล้องอีกอันนึงเก็บเข้าไปในตัวสมาร์ทโฟนมือถือเรานะครับ อีกแบบนึงคือเก็บในกล้องเท่านั้นอันนี้แล้วแต่จะเลือกนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะตั้งมาคือสมาร์ทโฟนกับกล้อง แต่นะครับขนาดภาพที่จัดเก็บมันหมายถึงว่าจัดเก็บในสมาร์ทโฟนนะครับหรือจัดเก็บในตัวมือถือเราเนี่ยมันให้แค่2เมกนะครับมันตั้งเข้ามา original ก็คือ2เมกซึ่งเหมาะสำหรับไปโพสในโซเชียลอะไรก็โอเคนะครับแต่ถ้าเอาไปส่งสต็อกส่งอะไรลำบากนะครับ ไอตัวนี้แล้วแต่เราจะชอบนะแต่ถ้าบางคนเนี่ยอยากได้ไฟล์ที่มันเป็น original เลยนะครับให้มากดก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถไปตั้งค่าที่ตัวมือถือได้ไม่เหมือนการส่งรูปนะครับการส่งรูปเนี่ยมันสามารถไปตั้งที่มือถือได้ว่าให้จะให้เป็นต้นฉบับหรือ original ได้แต่ถ้าเป็นการใช้รีโมทเนี่ยให้เลือกตรงนี้นะครับ นะครับเสร็จแล้วก็เมนูออกมาปั๊บนะครับแล้วก็ การเชื่อมต่อนะครับ ก็มาที่ตัวจริงๆกดตัวไหนก่อนก็ได้นะครับมาที่ตัว Image Aid ก่อนได้นะครับแล้วก็เลือกเราเคยขึ้นต่อแล้วก็กดที่เริ่มต้นตรงนี้เลยปั๊บมันก็จะขึ้นมาตรงนี้เราก็กดโอเค นะครับแล้วเราก็เลือกตรงนี้ นะครับเชื่อมต่อปึ๊บโอเคนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้มาแต่ตรงนี้ต้องเราบางทีมันก็จะมีปัญหานะครับเคยเชื่อมแล้วก็ไม่ติดนะครับแล้วก็ออกแล้วก็เข้าใหม่ อย่างเงี้ยถ้าไม่ได้เราก็ยกเลิกแล้วก็กลับเข้าไปใหม่ นะครับเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีขึ้นมานะครับก็ การเชื่อมต่อครั้งแรกเนี่ยผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะเราก็ไปดูกันก่อนนะครับแต่นี่ผมเคยเชื่อมมาแล้วมันก็เลยมีแต่ตรงนี้ครับมันจะขึ้นมาเพราะว่ามันจะใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้ให้กดยกเลิกไปนะครับถ้ากดไปใช้ได้ปุ๊บมันจะไปวิ่งหา Wi-Fi อื่นที่ใช้เน็ตได้ เราก็เลือกถ่ายภาพด้วยรีโมทนะครับปั๊บเข้ามา ปั๊บ เห็นไหมครับภาพก็จะขึ้นมาเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลย เรียบตรง real time เลยนะครับเราสามารถทำงานสั่งงานซูมได้นะครับซูม ซูมหรือซูมเข้าซูมออกได้ด้วยตัว คือมือถือเราเนี่ยสั่งงานได้หมดเลยนะครับสั่งงานดีกว่าตัวนี้อีก เพราะว่าตัวนี้เห็นไหม เราต้องมากดตรงนี้นะครับคือตัวจอโซนี่เนี่ยมันเป็น touch เฉพาะการ หาโฟกัสนะครับเนี่ยคือไหมโฟกัสปุ๊บ ปึ๊บครับแสงมันจะมืดนิดนึงเรา touch เพื่อโฟกัสได้แต่เราไม่สามารถ touch เพื่อ สั่งงานเมนูอะไรได้นะครับงั้นลำบากแต่พอเราต่อมือถือปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถสั่งได้หมดเลยเราจะถ่ายด้วยโหมดอะไรโหมด A ปุ๊บเปลี่ยนมาเห็นไหมครับเป็น A แล้วภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัด เพราะว่ามันไปมองที่เป็น A อะไรไหม <laughs> มันไปซูมตรงนี้นะครับ โหมด A อะไรโหมดอะไรก็เข้ามาได้นะครับปึ๊บชดเชยแสงเดี๋ยวผมลดชดเชยแสงนิดนึง มันจะได้ไม่สว่างเกินนะครับ ผมลดไปลดชดเชยแสงได้เลยนะครับเห็นจะได้เห็นหน้าจอชัดๆนะครับเห็นไหมเป็นโหมด A ได้ เป็น โหมด S ได้นะเปลี่ยนตามเลยผมกดปุ๊บมันก็เปลี่ยนตามเลยนะครับ เปลี่ยนได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับหรือจะถ่ายวิดีโอก็เลือกไปที่วิดีโอได้เลยนะครับวิดีโอแบบไหน วิดีโอแบบA ก็ลงไปนะครับนะเปลี่ยนไปปุ๊บมันไวเลย นะครับ แล้วก็คุณ กดถ่ายได้เลยแล้วคุณก็กดโฟกัสก็ได้นะครับโฟกัสจากหน้าจอนี้ก็ได้นะครับกดแต่เนี่ยมันก็ขึ้นแล้วยกเลิกก็กดตรงนี้แต่คุณไม่สามารถกด ถ่ายภาพได้นะครับกดโฟกัสได้อย่างเดียว นะครับผมก็หาไม่เจอมันกดถ่ายภาพจากหน้าจอไม่ได้นะครับ ก็คือมาแล้วก็ต้องกดที่ปุ่มชัตเตอร์นี่อย่างเดียวนะครับ มาหมด อันนี้ผมตั้งให้มัน under นะครับเพราะว่ามันจะได้มองเห็นเพราะว่าเมื่อกี้ถ้าไม่ under มันหน้ามันมองไม่เห็นนะครับ นะครับเวลาถ่ายปุ๊บ เวลาถ่ายก็กดถ่ายครับกดค้างไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าถ้ากดแตะเบาๆเนี่ยมันไม่ติดนะแต่เอาเบาอย่างนี้ไม่ติด ให้กดค้างไว้นิดนึง ถ่ายแล้วนะครับ พอถ่ายปุ๊บมันก็จะต้องรอนิดนึงนะครับเพื่อว่ามันจะส่งรูปมา นะครับ มันจะขึ้นสัญลักษณ์แล้วก็ส่งรูปมา รูปมาก็จะมาแบบ อาจจะดูไม่ทันนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่ ก็ค่อนข้างไวนะครับนี่เลือก original แล้วนะปุ๊บรูปก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมรูปก็จะขึ้นมาพอดีผมตั้งไปตั้งมืดๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไปตั้งให้มันสว่างดีกว่า นะครับ ชดเชยแสง เมื่อกี้ผมไปลบนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มมาให้มันปกติ เอาสักบวกดีกว่า บวกสักหนึ่งนะครับ บางทีใช้จอมือถือถ่ายนะครับหน้าจอมันก็เลยยิ่งดูสว่างเข้าไปใหญ่เพราะว่ามันก็ชดเชย วัดแสงอะไรมันไปหลายอย่างนะครับปั๊บหนึ่งมาถ่ายนะครับกด ถ่ายปุ๊บมันก็จะติดสัญลักษณ์ส่งรูปขึ้นมานะครับปั๊บ รูปก็จะขึ้นมา รูปก็จะขึ้นมาเลยนะครับอันนี้เราแล้วแต่เราเลือกนะครับผมเลือกเป็น original นะครับผมก็สามารถ กดมันก็จะบอกไฟล์เลยไหม original ไฟล์ก็ใหญ่8 เมกนะครับก็สามารถแก้ไขหรือจะแชร์อะไรก็ได้นะครับแต่จะแชร์ไม่ได้เพราะมันไม่ได้ต่อเน็ตนะครับ เห็นไหมไฟล์ก็จะใหญ่ ไฟล์ก็มา original เลยครับ24 ล้าน เป็นไงครับ ก็ใช้งานได้ค่อนข้างตัวรีโมทมันเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเราสามารถมา touch screen ตั้งค่าต่างๆได้หมดเลยมันสะดวกสำหรับคนที่ ผมว่ามันสะดวกสำหรับคนที่มีมือถือสำรองเนี่ยยิ่งได้เลยครับมีมือถือเครื่องเปล่าเครื่องไม่ต้องดีมากนะครับ ไว้แบบไม่ได้ใช้งานเนี่ยเครื่องเก่าๆนะเอามาเป็นรีโมทได้นะครับแล้วก็ถ่ายอย่างเงี้ยเครื่องนี้Y9ตัวนี้ผมก็เป็นของแฟนนะครับไม่ค่อยได้ใช้แล้วแกซื้อใหม่ให้แฟนไปแล้วผมก็เอามาไว้เป็นรีโมทได้นะครับสั่งถ่ายรูปได้สะดวกนะครับคือนั่งอย่างเงี้ยคุณก็ถ่ายรูปได้ ตั้งกล้องแบบคุณตั้งกล้องมุดไปถ่ายอะไรนะถ่ายงานแต่งเงี้ยครับหน้าซุ้มคุณจัดองค์ประกอบปุ๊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 บแล้วคุณก็ถ่ายคุณก็นั่งเนี่ยถ่ายกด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 ได้เลยนะครับข้อดีของตัวนี้ก็คือมันต่อไฟไปถ่ายไปได้นะครับก็สบายเลยแล้วก็ใช้รีโมทเนี่ยกดถ่ายถ่ายถ่ายไม่ต้องไปยืนนั่งให้เมื่อยนะครับปรับค่าจากตรงนี้ได้เลยปรับค่าสะดวกกว่าใช้กับตัวนี้อีกพอใช้ในตัวมันโอ้ปรับค่าไม่สะดวกนะครับพอใช้ตรงนี้ touch screen มันก็เป็น touch screen ที่ผมเคยทำคลิปก็คือ touch screen ที่กดเพื่อโฟกัสได้อย่างเดียวนะครับ ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการใช้งานด้วยรีโมทนะครับโดยใช้มือถือเป็นรีโมทนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel แฟนเพจน้าจุ๋ย Photo นะครับ ถ้าใครสนใจ หรือ สงสัยกับคำถามใดๆก็สามารถส่ง มาถามได้นะครับเราจะพยายามตอบให้นะครับ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดกันใดก็ขออภัยในที่นี้นะครับผมสวัสดีครับ